ไม่ต้องดัดจริตไม่ต้องยิดเหมือนใคร ไม่ต้องดัดหน้ารอ ชาติญาติเด็กเมืองลูกทอน ไม่เกี่ยวทอนรอเที่ยวดำเร่งกลาง ก็เป็นพันนี้ก็พูดพันนี้มาตั้งนมนาน สายเกี่ยวกันหมดรักเมียใคร ฉันก็ไม่เอา เรียนกี่กศน ถ้าพอรุ่นพอฉันจบปสี่ ฐานะทางบ้านพอมี พอกินจิตอย่างเรียนกายอีให้ร้อยไปทำไม พอหัวใจ อยู่เบกไม่อายแต่ต้มทมต้มใบเอาอะไรมาวัดไม่ดี พอเดินตามไม่ปล่อยใคร ที่ดินใบ หรือเป็นน้ำพอชีวิตที่สวยงามสุดแต่ใคร จะบรรจงสร้างมา วัยรุ่นเด็กใต้ใส่พวกโลกสวยใช้หมู่ร่ำรวยขึ้นแก่ได้ ไม่ข้ารู้ก็รอพอใช้ได้ไม่กินเว้นไว้ก็อยู่ได้ก็วัวมันมกเรื่องอาคาตี กับเด็กได้แต่ยามไม่ได้เด็กใต้ขี้ชอบสำเนียงฟังเร็วตลก ใจไม่ซบปอกเหมือนคนเลงวานไอ้ขี้พร้อมแต่ไม่ทาน เสร็จงานอยู่บ้านไม่ทำไร ไปเสือกเรื่องเพื่อนก็อย่าเลย มันไม่ใช่สันดานในหัวใจตามรอยวิถี ของเด็กตาย ทำอะไรลูกแก่ใจพิชั่วดี ฝากติดตามผลงานด้วยครับผม